ชีวิตของไอ้กุ้ง มันก็ยุ่งชะมา วิชาดาบ ยังไม่ ปีพาแก่ตีช้าจังเลยตะโพนอ่ะ
เร็วๆหน่อย
ชีวิตของไอ้กุ้ง มันก็ยุ่งชะมา วิชาดาบยังไม่กระทัดมาอยู่ที่วัดกับหลวง
ทำไมอ่ะ
มันเร็วไปอ่ะ
บอกว่าเขาตีช้าเขาเลยตีไวๆตีไวๆก็ร้องไม่ทันเฮ้ย
เอาปานกลางปานกลางเลยดิ
เอาปานกลาง ใจเย็นๆ
ปานกลางพื้นๆอ่ะ มาอยู่ที่วัดกับหลวงพ่อ พ่อชื่อขุนพลนิมสกุ ตอนนี้อายุแกคงเยอะ
แก่แล้ว
แกหัวล้านบานเบอร์ พอเพื่อนเจอแล้วเพื่อนมันล้อ ชีวิตของไอ้กุ้ง ใครๆก็ปรุงจะต้มยำ ไอ้กุ้งอยากสร้างวีรกรรมเหมือนกุ้งต้มยำชายต่อ ก็เพราะไอ้กุ้งมันอยากจะดัง ให้ดูเหมือนหนังบนจอ
ชีวิตของไอ้กุ้ง มันก็มุ่งแต่จะดัง แต่กลมคนชมไม่ช่างเพราะผมกำลังโลภหลอ อยากเป็นลิเก วัยรุ่น อยากมีหุ่นเหมือนสอนราม ไปเล่นที่ไหน มาไรก็งามแฟนๆติดตามติดต่อ ชื่อของไอ้กลมกำลังเกี่ยวกาวเพราะมีสาวๆติดกอง ไอ้กุ้งเว้ย
อะไรอ่ะ
พ่อขุนพลในชกุพ่อของมึงเนี่ยนะส่งให้มึงมาล่ำในวิชาเพลงดาบเพลงทวนถ้าเกิดมึงจบไปเนี่ยจะได้ไปเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่กับพ่อมึงในเมืองนนทีนี้มึงไม่เอาถ่านไม่เอาขี้เถ้า ไม่เอาถ่านไม่เอาขี้เถ้าไม่พอว่านี่มึงไม่เอาแก๊สด้วยนะ
มึงก็ว่าแต่กูไอ้โกกูไม่ชอบเรื่องเพลงลงเพลงดาบมึงก็รู้ดิกูไม่เก่งเรื่องฝีมือเพลงดาบแต่ว่ากูเก่งเรื่องต่อกลไอ้กบ
อะไรที่ อ๋อจะเป็นช่างทำประตู
ไม่ใช่กลบทกวีอะไรประมาณเนี้ย
บทกวีสุนทรภู่
เออ
อ๋อ
มึงจะลองกูปะล่ะ
มึงได้เหรอ
ได้
กรมึงเป็นยังไงล่ะ
ก็กรกูในเวลาขึ้นก็ขึ้นกรลงก็ลงกรเนี่ยคือมันต้องสัมผัสนอกสัมผัสในอ่ะ
ขึ้นกอลงกอขึ้นขอลงขอ
จ้า
มาลองดูเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดกูต่อกรกับมึงแล้วเนี่ยมึงต้องซ้อมดาบกับกูนะ
เออบาไม้บามือกูนะ
มึงต้องเรียนรู้ไว้มั่งเว้ย
นู่นเนี่ยคนดูลิเก
สวัสดีครับ ตอน
อะไรของมึงเนี่ย
อ้าววันดีคนดูลิเก
กูขึ้นก่อนแล้วไอ้กลม
อ้าวกรเหรอเนี่ย
เออ
ไม่รู้ขึ้นไม่ทันตั้งตัวเอาใหม่
เอาใหม่ นู่นเนี่ยคนดูลิเก
มีแต่คนแก่ๆเนี่ยลิเกเกแล้วก็แก่เนี่ยก็ไก่
นี่นะสาวแท้ๆ
แต่คนเนี้ยผัวทิ้ง
ทำไมชี้เยอะเลย
อ้าวชี้นิ้วเดี๋ยวจะไปโดนเขายิงเข้าแล้วกูละชี้6 นิ้ว
5 นิ้ว
นี่อีกนิ้วหนึ่ง
นู่นนะผู้หญิง
เดินมาหยังหยัง
นี่นะคนนั่ง
ข้างหลังนะคนนอน
นั่นน่ะเด็กมันอ้อน
ก็นั่นเด็กมันจะอ้วน
อันนั้นน่ะเด็กมันกวน
ก็เพราะว่าเด็กมันจะกิน
โน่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 สีต้นตาล
เอานี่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 ส้นตีน
มึงเล่นอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็เล่นอย่างนี้แหละเออโถก็ขึ้นตอขึ้นลงตอไง สองดาบเลยสองดาบ
กูไม่อยากซ้อมเลยไอ้โกง มึงชอบบังคับกูอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อครับน้อง
ให้มันคึกคักให้แข็งหน่อย
กูไม่ชอบอ่ะ
ชอบยังไงก็ต้องชอบมันป้องกันตัวได้
สิ่งที่มุ่งหวังของคุณพลเนชกุ อยากให้กุ้งลูกชายนะครับเก่งทางด้านสู้รบ จะได้นำตัวไปเป็นทหารภายในเมือง ทุกวันเขาจะต้องมาแอบดูลูกชายซ้อมเพลงดาบกับลูกหลานชาย
โอ้โห ดีมากลูก
จะเตะแรงเลยวะ
เอาแล้ว เอ๊ะเป็นยังไง
มึงอย่าแรงมากพี่อย่าแรงมากพี่
ลูก ส่งเลยลูก
เฮ้ย ไอ้ลูก
โอ้ยทำได้ใน
ไอ้ลูกพ่อ
ตายแน่
พลนะ
ไอ้ลูกตายเรียกอย่างนี้สงสัยไม่ฟื้นสงสัยต้องใช้ตัวช่วย
แมว
ตื่นไหมลูกตื่นไหม
นี่ถามจริงพ่อ
อะไรลูก
หัวแกไปหนุนหมาเน่าที่ไหนมาเนี่ย
พอลืมตากแดดเล่นหลายคืน
โอ้
เอาดิมึงทำไมแพ้มันได้เนี่ยฮะ
มันสู้มันไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ไอ้กลมไอ้กูไอ้พ่อกู
เฮ้ยกูลุงมึงนะ
มาเรียกไอ้ด้วยเพื่อน
เฮ้ยโตเดี๋ยวก่อนพ่อมีเรื่องข่าวดีข่าวด่วนมาบอกเจ้า หากว่าเจ้าเข้าเมืองกับพ่อนะลูกนะพ่อจะพาเจ้าเป็นทหารมาลองฝีมือ
มึงมาไงเนี่ยกูมีธุระกับพ่อกูไป
หนีไป หากเจ้ามีชัยชนะนะเจ้าตำแหน่งยอดขุนพลและองค์หญิงจันทาลัยเป็นคู่แต่งงานอ้าวเข้าใจไหมลูก
ให้ข้าเข้าเมืองไปประลองฝีมือ
ถูกต้อง
แกคิดได้ไงเนี่ยพ่อ
ทำไมลูก
หนูอยู่วัดหนูยังสู้ไอ้กลุ่มไม่ได้แล้วถ้าเกิดเข้าไปในเมืองหลวงจะสู้ใครได้ล่ะ
มึงจะไปกลัวมาทำไม มึงสู้กับพ่อพ่อเป็นตัวยืนแล้วพ่อก็แกล้งแพ้อะไรแล้วอ๋อจะงาอะไรเล่า
โอเคดีไป
ไปเดี๋ยวหน้ามา
ไปไหน
อะไร
จะไปไหน
เรื่องพ่อลูกมึงคนนอกไม่เกี่ยว
หนูว่าหลานนะ
มึงหลานกู
ผมว่าหลานเหมือนกันนะจะไปไหนกัน
กูพาลูกเข้าเมืองโว้ย
ไปทำไมอ่ะ
อ้าวถ้าหากว่าลูกกูเนี่ยได้การไปลองฝีมือพิชนะก็ได้ตำแหน่งยอดขุนพลพร้อมด้วยองค์หญิงจันทาลัย
ไปคู่แต่งงานกู จริงอ่ะเหรอ
เจ๋งเลย
ไปด้วยคนเนี่ย
ไอ้ ไม่ได้อะ มึงไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็มึงเก่งกว่าลูกกูจะไปได้ยังไง
ก็เก่งไงก็ถึงจะเข้าไปนี่ไง
ก็มึงเก่งกว่าลูกกูถึงไม่เอาไปไงแล้ว
มีอย่างนี้ด้วยเว้ย ไม่เป็นไรเดินไปไหนข้าก็เดินไปนั่นแกถึงไหนข้าถึงนั่นนะ
เอามึงพูดอย่างนี้มึงไปกับกูสิ
ผมขอไปด้วยคน
โก รอตรงนี้เดี๋ยวพ่อจัดการเองรอลูก
ไม่เอาไป ไปด้วยได้เปล่าไอ้โกมฮะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมจะขอไปด้วย
จะไปกับกู
ครับ
ก็ได้ กูให้มึงไปก็ได้แต่ถ้ามึงไปกับลูกกูเนี่ยมึงต้องแพ้ลูกกูนะ
ไปทำไมล่ะไปแพ้
อ้าว
นอนอยู่วัดจะก็ดีแล้ว
กูไม่ได้ให้มึงแก้แพ้อย่างเดียวนะกูจ้างมึงแพ้
จ้าง
อ้าว
จ้างแพ้
ถูกต้อง
เท่าไหร่
กูให้มึงเลย10,000
10,000อยู่วัดจะหาที่ไหนได้ เฮ้ยดู10,000เลยเนี่ย แล้ว10,000เนี่ย มีกี่พัน
ไอ้โกไม่รู้ว่า10,000มีกี่พันนะเดี๋ยวดูพ่อ ไอ้โก 10,000มีกี่พันเหรอ 10,000ก็มี
9,000ตีวะโอ้ยหมื่นไปตั้ง 9,000 โอ้แล้วอีก1,000แกไม่เผาพ่อแกไง
อ่ะพ่อปู่หนูยังไม่ได้เผาเหรอ
บ้าโอ้ตายหาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
10,000ก็10,000
นักบางที
แต่มึงอย่าลืมนะ มึงไปในเมืองหลวงห้ามรู้จักกูกับลูกกูเด็ดขาด
แกทำไปไม่รู้จักกัน
ห้ามทักทายกัน
จะได้มารู้ว่าพระเตรียมกันมาต่อได้เลย
ถูก
มึงเป็นใครเนี่ย
มึงไม่ใคร
กูไอ้กู
มึงไม่ใคร
กูลงกูไอ้
มึงใคร
กูลงกูลงกู
ไป
กูลงกูไอ้
ไปเลย
นี่
วัดกูมึงห้ามเข้ามามึงเป็นใครมึงเป็นใคร
มึงเป็นไร
เอาไป
มึงเป็นไร
นี่ที่อยู่ของกู
มึงเป็นไร
ออกไป
ไปไหนมึงเป็นอะไรอ่ะ
มานี่มานี่ไอ้ลูกเล็ก นี่ นี่นะ
กูซ้อม
อะไรวะ
มันซ้อม
มึงกลับกูไม่ได้กู
กูให้
ลุงกู
อ้าว
ไอ้นี่ไอ้กุ้ง ออกไป ออกไปจากวัดของกู
เหนื่อยไหม
ไป
เหนื่อยไหม
ไป
กูใครเนี่ย
ไอ้กุ้งไอ้กุ้ง
รู้จักเปล่า
ซ้อมตอนนี้ซ้อมออกไปนี่มันที่ส่วนบุคคลใครไม่เกี่ยวห้ามเข้ามายุ่ง ซ้อมไงซ้อมเฉยซ้อมแกล้งไม่รู้จักกันเข้าไปในเมืองจะได้ไม่ต้องไปเคอะไปเขินกัน จะไปดูหน้าหญิงจันทาลายก่อนว่าสวยถูกใจเปล่าถ้าเกิดว่าสวยถูกใจเนี่ยนะเดี๋ยวจะสู้ชนะไอ้กุ้งมันแล้วก็เอาของรางวัลไปถ้าเกิดสวยไม่ถูกใจเนี่ย ถ้าสวยไม่ถูกใจเดี๋ยวก็จะแกล้งสู้ไอ้แพ้กุ้งมันแล้วเงิน10,000ไปเลือกผู้หญิงไม่ตามใจชอบเลย แหม แล้วนอนเอาแรงมาหน่อยดีกว่าไป สะดุ้งตื่นลืมตา เอ้ยลืมตาไม่ช้าใหญ่มุ่งหน้าไปในเมือง ประลองฝีมือ
หลังจากที่เจ้ากรมนั้นแพ้กับขุนพลนินจโก